สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในรายการคืนนี้ค่ะ
ทีมทนายความไทยคดีพระวิหารเปิดใจแถลงข่าวเบื้องหลังการทำงานต่อเนื่องนานกว่า 3 ปี รวบรวมหลักฐานชี้แจงด้วยวาจาต่อศาลโลก ระบุคดีนี้มีคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชา 3 รัฐมนตรีที่ติดตามทีมกฎหมายในศาลโลกมั่นใจชี้แจงดีที่สุด ผู้นำฝ่ายค้านเรียกร้องรัฐบาลแสดงจุดยืนกับกัมพูชาให้สอดคล้องกับการต่อสู้คดี
I think it was one of our
อาลีนามิรอง ทนายความจากโรมาเนียบอก Thai PBS รู้สึกกดดันตอนชี้แจงด้วยวาจา แต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิต 3 นายขณะผ่าพิสูจน์ระเบิดที่เก็บกู้มาไว้ที่สำนักงาน
วันนี้คนไทยได้เห็นทีมทนายความทั้ง 5 คนนะคะที่เป็นตัวแทนของฝ่ายไทยที่ขึ้นชี้แจงต่อศาลโลกด้วยวาจาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์มาปรากฏตัวพร้อมๆกันที่เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะเปิดใจเล่าเบื้องหลังการทำงานที่เกิดขึ้นกับการใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 ปีเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานการต่อสู้เพื่อที่จะชี้แจงด้วยวาจาต่อศาลโลกนะคะ ลองจินตนาการว่าใช้เวลาทำงานเก็บข้อมูลถึง 3 ปี และต้องย่อสรุปลงมาเพื่อที่จะชี้แจงต่อศาลโลกใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ เป็นการทำงานที่ต้องทุ่มเทกันอย่างมากมาย เพื่อที่จะเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆนะคะ และครั้งนี้ทีมทนายความบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพวกเขาที่ออกไปชี้แจงต่อศาลโลกเท่านั้น แต่ว่าทีมงานเบื้องหลัง ผู้สนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆข้าราชการพลเรือนในไทยล้วนแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อคดีนี้ค่ะ ทีมทนายความที่ขึ้นแถลงข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศวันนี้นำทีมโดยคุณวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์หัวหน้าทีมกฎหมายฝ่ายไทยนะคะพร้อมทั้งทนายความ4ท่านที่ชี้แจงต่อองค์คณะผู้พิพากษาของศาลโลกก็คือศาสตราจารย์อแลงเปเล่ชาวฝรั่งเศสและศิษย์เอกชาวโรมาเนียทนายความอลินามิรองค่ะผู้ศึกษาเรื่องแผนที่โดยละเอียด และศาสตราจารย์โดนัลด์แมคเรย์ศาสตราจารย์เจมส์ครอฟอร์ดและดรโทมัสแกรนท์ผู้เก็บข้อมูลเรื่องแผนที่และเป็นผู้ช่วยของทีมทนายความหลักค่ะโดยครั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ขึ้นแถลงขอบคุณด้วยนะคะกับการทำงานครั้งนี้ของทีมทนายความ ท่านทูตวีรชัยระบุว่าไม่เฉพาะทีมงานที่เห็นกันเบื้องหน้าแต่ว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศกองทัพฝ่ายพลเรือนรวมถึงคนทั่วไปนะคะที่เขียนข้อความมาถึงท่านทูตวีรชัยโดยท่านทูตระบุว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างมาก
ทั้งหมดเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยที่เรารู้สึกว่า เราได้กำลังใจ อันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกได้นะฮะ กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่รู้สึกได้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ เราได้รับอันนี้จริงๆสัปดาห์ที่แล้วผมมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งผมดีใจและปลื้มใจมากอยากให้เราเป็นอย่างนี้นะครับ
ต่างๆ ที่ทนายฝ่าย
ทูตวีรชัยระบุว่าไม่ควรจะต้องวิเคราะห์ว่าศาลมีแนวโน้มที่จะตัดสินอย่างไรนะคะโดยจากนี้ทีมงานจะชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ผู้พิพากษาร้องขอและจะต้องส่งให้ศาลพิจารณาภายในวันที่ 26 เมษายน ในฐานะที่เป็นทนายความฝรั่งเศสและชี้แจงต่อศาลโลกมาหลายสิบครั้งนะคะดิฉันสอบถามศาสตราจารย์อแลงเปเล่ในระหว่างการแถลงข่าวว่าคิดว่าคดีนี้ยากที่สุดเท่าที่เคยทำหรือไม่
I know that you have been given the verbal statements to the court for 35 cases already. Do you consider this case the most difficult as far as you can see from your experience?
Usually I don't grade my cases by difficulty. I more grade them by interest. If it is interest, I would probably grade this case with an A. It's interesting. You have a lot of legal exciting aspects, but also factual, and I think behind the
ศาสตราจารย์เปเล่ตอบแบบให้ข้อคิดนะคะว่าคดีนี้ไม่ได้ยากที่สุดแต่ในฐานะที่ทำงานด้านกฎหมายมายาวนานคดีนี้ในเรื่องเนื้อหาได้เกรด A เพราะว่าเป็นการต่อสู้กันในเชิงกฎหมายที่มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างมาก ที่สำคัญสำหรับตัวอาจารย์เองมิติที่ไม่เกี่ยวกับกฎหมายกลับสำคัญมากกว่าเรื่องกฎหมายอย่างเช่นบอกว่าเคยทำคดีเกี่ยวกับบังคลาเทศและแอฟริกาและได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยกรณีนี้ก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในยุคอาณานิคมซึ่งเกี่ยวกับการเมืองประวัติศาสตร์และได้เรียนรู้อย่างมากระหว่างสองประเทศ
Just imagine you are not a lawyer in this case. What do you think should be the best solution to be coming out regarding Thailand and Cambodia relations?
There's an old saying in Latin, also in German, that when you're at sea or before the court, you're in the hands of God. And I'm afraid that's true. We'll just have to see what the court does.
ดิฉันก็เลยถามต่อกับศาสตราจารย์
But I will say this, that the defense
เจมส์ ครอฟอร์ดนะคะว่าลองสมมุติว่าถ้าท่านไม่ใช่นักกฎหมายอยากจะเห็นคดีนี้มีทางออกที่เหมาะสมที่สุดอย่างไรในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาอาจารย์ออกตัวว่าเป็นนักกฎหมายและคิดแบบทนายมาตลอดเลยอาจจะดูน่าเบื่อแต่ก็บอกว่ามีปรัชญาเยอรมันที่บอกว่าเมื่อคุณอยู่กลางทะเลชีวิตคุณก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าซึ่งในกรณีนี้ก็คือศาลและย้ำว่าชื่นชมกับทีมงานของไทยที่ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะโดยเฉพาะการนำหลักฐานก็คือแผนที่มานำเสนอต่อศาลซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์คนไทยควรจะภูมิใจที่เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในระดับภูมิภาคที่เป็นเอกราชมาตลอดและคดีนี้ช่วยเตือนความทรงจำอันมีค่าให้กับคนไทย หลักฐานด้านประวัติศาสตร์ที่เป็นที่พูดถึงกันมากก็คือแผนที่ค่ะซึ่งคุณอาลีนามิรองที่เป็นผู้ชี้แจงด้วยวาจา ตอบอย่างถ่อมตัวนะคะว่ารับหน้าที่นี้เพราะว่าความจำเป็นค่ะ
I think that I was assigned the map in September last year, the map part of the speech, and quite naturally because no one wanted to deal with that. <laughs> And also because at some point when I first saw the 85D extract, the
คุณมิรองบอกว่าศึกษาแผนที่เกี่ยวกับไทยในเรื่องนี้มานาน
mastermind
3 ปีแต่ว่าเพิ่งจะได้รับมอบหมายว่าต้องชี้แจงเรื่องนี้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ คุณมิรองบอกว่าที่จริงยิ่งทำงานก็ยิ่งตื่นเต้นกับข้อมูลที่ค้นพบโดยเฉพาะแผนที่ Big Map ที่ขยายจากแผนที่ที่นำเสนอในศาลโลกในปี 2505 และยิ่งเมื่อทำงานก็ยิ่งเพลินกับข้อมูลกับการค้นพบซึ่งเธอคิดว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และดีใจที่ได้รับมอบหมายให้ชี้แจงต่อศาลโลก ทนายความทุกท่านยืนยันนะคะว่าการทำงานเป็นทีมมีความสำคัญมากและทุกคนมีหน้าที่ก็คือการชี้แจงด้วยวาจาให้ดีที่สุดและระบุว่าได้พยายามทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแล้ว ท่านทูตวีรชัยพูดปิดท้ายถึงการพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาหลังจากการชี้แจงจบลงค่ะ
เพราะว่าการติดต่อมันมีขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าไม่มีความจำเป็นก็สามารถติดต่อได้แต่ว่าผมก็ต้องขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาก่อนถ้าจะติดต่อไปหากมีความจำเป็นใดๆนะครับมันก็เป็นไปได้บางทีศาลอาจจะถามมาว่าศาลเนี่ยก็ ทำอย่างนี้ในแง่กระบวนวิธีคู่กรณีเห็นอย่างไรผมอาจจะได้รับอนุมัติจาก ผู้บังคับบัญชาให้ติดต่ออย่างเสียงไปได้เพราะเราก็เป็นมิตรประเทศกันเราไม่ได้โกรธกัน สำคัญคือเราไม่ได้โกรธกันนะครับ
ต่างๆ
ย้อนกลับไปในช่วงของการสรุปการชี้แจงด้วยวาจาท่านทูตวีรชัยย้ำว่าไทยและกัมพูชาต่างเป็นเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียนนะคะเพราะฉะนั้นทางออกก็ควรที่จะหารือกันเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติต่อไปในฐานะมิตรประเทศกันค่ะ หนึ่งในทีมทนายความครั้งนี้นะคะแน่นอนว่าคนไทยชื่นชมประทับใจมากเป็นพิเศษกับคุณอาลีนามีรอง เป็นทนายความผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผนที่นะคะครั้งนี้ได้รับมอบหมายให้ศึกษาเรื่องแผนที่โดยเฉพาะและเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วก็คือคุณมิรองอธิบายว่ายิ่งศึกษามากยิ่งละเอียดลงลึกกับข้อมูลมากก็ยิ่งรู้สึกว่าคดีนี้มีความสนใจมีความน่าสนใจอย่างยิ่งยวดค่ะครั้งนี้ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณมิรองนะคะและถามว่าคุณมิรอง รู้ตัวหรือเปล่าว่ากลายเป็นคนดังในประเทศไทยในชั่วข้ามคืนค่ะ First time in Thailand.
No, it's my third time in Thailand, and I hope not the last one. <laughs> Yeah, I came in 2008, and also last year we came, the whole team came, both actually also in 2008, and last year the whole team came here.
Are you aware that you are now celebrity overnight in Thailand?
I realized that yesterday, and as I said, I'm really very, very surprised.
How did you feel inside the court? Because we watched you over on the television and we saw you very, very confident, even though it's your first time giving verbal statement in the World Court.
Okay, I was not at all <laughs> confident the first time. The first 10 minutes were really stressful because you don't know how things are going to happen. So I was not at all confident, but I tried not to panic too much.
And we saw you concentrate so much on the big maps. Do you see it as your secret weapon or the most strategic weapon in this verbal statement?
I think it was one of our cartographic important arguments, so I needed to concentrate on that part of the big map because in a sense it was good for us, and I must insist upon it. I needed to insist upon it, yes.
I heard you have spent at least 3 years on this case. Do you work on it full time every day on maps between Thailand and Cambodia?
No, no, no. I must say, first of all, I was not the only one to work on this part of the case. A lot of people from the Thai Ministry of Foreign Affairs and from the Thai Embassy in the Netherlands worked very hard to discover and to understand what happened with the maps. So I was just a part, a piece of the team. But I think we've been working on this issue for more or less 3 years, yes. Yes.
Have you known the details by heart by now, the disputed area between Thailand and Cambodia?
Yes, <laughs> I think by now I should have. Yeah, yes.
How do you see whether the court, the World Court, will be convinced by your evidence in the court? Do you hope that?
I do hope, but the thing is, we must be aware that it's a court of law and Cambodia had arguments, and the court has to put both arguments on a plate and see what's the best. But we did our best, but we must consider that the other party had also their own arguments and the 1962 judgment, the text of the judgment. So I really think we must not be overconfident at this point. We did our best, but still I think we need to calm down <laughs> for the moment and wait for the judgment.
What do you foresee as the worst case scenario in this verbal statement for the court hearing?
That I cannot think I can tell because first I don't know, and second I think it's one of the issues you cannot advance, give an answer in advance.
Do you have any hope for Thailand and Cambodia relations regarding this case?
Yes, I do very much hope that the judgment of the court will calm down the situation and bring really lasting peace. Yes.
Do you speak Thai? Can you say something to Thai people?
Yes. I don't speak Thai, of course, but I can say ขอบคุณค่ะ
Thank you. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Miss อารีนามีรองค่ะ
Thank you.
Thank you. รวมแล้วมาอยู่เมืองไทยไม่ถึง 18 ชั่วโมงนะคะ คืนนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศตนเองแล้วนะคะสำหรับทนายความแต่ละท่านค่ะ คุณอารีนามิรองอายุเพียง 34 ปีนะคะ เป็นศิษย์เอกของศาสตราจารย์อแลงเปเล่ค่ะ และเป็นการชี้แจงด้วยวาจาเป็นครั้งแรกของคุณมิรองนะคะ กับการชี้แจงในฐานะตัวแทนฝ่ายไทยในครั้งนี้ที่ทำจนคนไทยชื่นชมในฝีมือและผลงานเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าดูถึงปฏิกิริยาและความเห็นที่ออกมาโดยรวมจากทีมทนายความในครั้งนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะคาดการณ์ถึงการตัดสินของศาลที่จะมีขึ้นก็น่าจะในช่วงปลายปีนี้นะคะ รวมทั้งรัฐมนตรีทั้ง 3 ท่านที่เดินทางไปฟังการชี้แจงด้วยวาจาตลอดทั้ง 4 วันก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงผลที่จะออกมาเช่นเดียวกัน ทางท่านทูตวีรชัยพลาไสยออกตัวว่าเป็นมารยาทนะคะที่ไม่ควรจะคาดเดา แต่ส่วนหนึ่งผู้คนก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในประเทศ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ที่จะให้การสนับสนุน
ช่วงหนึ่งในการแถลงข่าวของทีมทนายความฝ่ายไทยที่กระทรวงการต่างประเทศมีคำถามจาก samunchon ว่า
คดีนี้ มา โดยตลอด เพราะเราเชื่อมั่นว่าทีมทนายได้ทำงานมาตลอด
จริงหรือไม่ที่นายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยที่เรารู้สึกว่า เราได้กำลัง
เคยถูกย้ายจากตำแหน่งอธิบดีกรมสนธิสัญญาเมื่อปี 2551 เพราะไม่เห็นด้วยกับแถลงการร่วมไทยกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก นี่คือคำตอบจากทูตวีรชัย
เรียนถามท่านทูตนะฮะกรณีที่ถูกโยกย้ายในสมัยรัฐบาลพลังประชาชนเป็นการเมืองสักนิดนึงนะฮะ เกิดจากความขัดแย้งกับตัวอดีตรัฐมนตรีตรงนี้ความชัดเจนเป็นยังไงฮะอยากจะและณปัจจุบันความสัมพันธ์ยังเป็นยังไงบ้างเรียนถามครับ
ผมว่า อาจจะนอกกรอบที่เราอยากจะคุยกันนะฮะ แต่บอกท่านได้เลยว่า บางครั้งที่เขียนกันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ผมขอบอกว่าอย่าพึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันในโอกาสอื่นดีกว่า เมื่อเวลาเหมาะสมวันนี้เราคุยเรื่องวิชาการ
Before the